สวัสดีครับเจมาตกกลับมาอีกแล้วนะครับในวันนี้นะฮะวันนี้เราก็กลับมาพร้อมกับของที่จะนำกลับมาขาย ซึ่งถามว่ามีคนขอกันเข้ามาเยอะไหมก็ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัวนี้นะความจริงก็ห่างหายกันไปนานสำหรับตัวตู้ Evo Rabbit Smash หรือว่ากระต่ายหมายฟันนั่นเองนะเรียกได้ว่ากลับมาตอนนี้เนี่ยเข้ากับช่วงนี้เหลือเกินนะครับเนื่องจากว่า กระต่ายโหดของเรานะทีม E Arena เพิ่งจะคว้าแชมป์โปรลีกไปนะครับในวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองนะวันที่ 23 ตุลาคมนะครับต้องบอกว่ารับเงินรางวัลไปเยอะมากถึง 2 ล้านบาทนะทีมเดียวนะทีมอื่นก็ไล่ลดหลั่นกันลงไปนะครับแต่ว่าก็จะมีทั้งหมด 5 ทีมที่ได้ไปแข่งขันกับการแข่งขันระดับเอเชียนะชิงแชมป์เอเชียที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามชมว่าทีมไทยของเราจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนแต่ว่า สบายๆอ่ะก็ดีกรีแชมป์โลกมาแล้วอ่ะเอเชียมันจะไปยากอะไรใช่ไหมครับ นะทีนี้เรามาดูตัวกระต่ายหมายฟันกันดีกว่านะครับซึ่งตัวกระต่ายหมายฟันอันนี้เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 28 ตุลาคมนะครับอยู่ยาวไปเรื่อยๆจนถึงวันที่ 3 พฤศจิกายนเป็นระยะเวลา 7 วันด้วยกันนะใครที่อยากได้ชุดนี้ก็กลับมาแล้วต้องบอกว่าเป็นชุดที่ มีเอกลักษณ์และสวยมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะ ว่าจะมีสีอะไรบ้าง
Hantam mereka.
วันนี้เอาใครมารีวิวดีล่ะ เอาพ่อไพรมิสแล้วกันนะพ่อไพรมิส พ่อไพรมิสของเรานะรีวิวเริ่มรีวิวจากตัวที่ราคาถูกสุดก่อนแล้วกันเนาะ อยู่เนี่ยเอามันอยู่หน้ากากแน่เลยโทษ น่าจะอยู่หน้ากากแน่เลย มา ตัวถูกสุดเนี่ย <laughs> ความจริงเป็นตัวที่พี่คอสเพลย์ไปด้วยนะครับก็ ใครอยากชมภาพคอสเพลย์ก็ไปขุดเอาแล้วกัน ฮึบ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  ฮึบ ฮึบหาย หาย เอ๊ะ จะบอกว่าอยู่หัวไม่น่าใช่หัว คิดว่าอยู่หน้ากากซะอีก นี่ว่าพี่อาจจะเสียเวลาหาเยอะเกินไป ไม่เป็นไรพี่ว่าน้องๆทนได้ เอาหาไม่เจอจริงเนี่ยหาจากเสื้อก็ได้วะ อย่าบอกนะพี่ไม่ได้แลกสีอื่นมา ไม่น่านะน่าจะแลกมาทุกสีนะกระต่ายไหมฟันเนี่ย กระต่ายไหมฟัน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  กระต่ายไม้ฟัน อยู่หนใดนี่โอ้โหเจอแล้วนี่สุดก็เจอบอกแล้วต้องแลกมา นี่มันอยู่พัดไหนอ๋อพัดหน้ากากก็ถูกกันทำไมตะกี้หาไม่เจอวะอยู่ข้างๆอะไรขอดูแป๊บ อ๋อข้างๆอันนี้เองเหรอ เดี๋ยวพี่เอาสีอื่นมาปะนี่ไงอ๋อสีมาโอเครีวิวอันแรกกันก่อนนะครับสำหรับสีม่วงที่ราคาถูกที่สุดนะครับม่วงแดงตัวนี้ก็ราคาเพียงแค่3หิน EVO 1พิมพ์เขียวเท่านั้นนะครับ เป็นชุดที่เท่มากๆนะมี4ชิ้นเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ส่วนหน้ากากนะครับนี่ เดี๋ยวขอให้ดูทีละชิ้นแบบ เร็วๆแล้วกันเนาะ part แรกก็จะเป็น part หัวกระต่ายนะมีเอฟเฟกต์ที่ตาด้วยนะครับแสดงเอฟเฟกต์เมื่อสังหารนี่ ดูตาความโหดนะครับ ตัวกางเกงนะกางเกงก็สวยดีนะครับ สวยดี อีก2ส่วนนะตัวรองเท้าจะค่อนข้างธรรมดานิดหนึ่ง นะครับ โอเค ส่วนเสื้อก็เป็นแจ็คเก็ตที่สวยนะครับตัวนี้ แต่ว่ารองเท้าอาจจะธรรมดาธรรมดาหน่อยนะสำหรับรองเท้าอันนี้ราคา3หิน EVO 1พิมพ์เขียวเท่านั้นนะ มาดูที่ตัวต่อมานะครับตัวต่อมาเอานุลล่ามา นุลล่ามันรีวิวซินุลล่า สีม่วงปั๊บเลื่อนมา เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา เลื่อนลงมา ลงมา แถวๆนี้แถวๆนี้แหละแถวๆนี้แหละ แถวๆนี้แหละ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะอันนี้อีกสีหนึ่งสีนี้นะครับโอเคตัวนี้ก็มี4ชิ้นด้วยกันเช่นเดียวกันนะครับมีเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมน่ารักมากๆนะครับน่ารักหลายส่วนเลยนะชุดนี้ความจริงชุดนี้ของผู้หญิงเนี่ย สวยมากๆนะเนื่องจากว่ามันเอาไปใส่ได้กับหลายชุด นะเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูแบบ เร็วๆเช่นเดียวกันความจริงพี่ชอบสีนี้สุดเลยนะใน3สีที่มี <laughs> แล้วถ้าเกิดใครชอบสีอื่นก็ตามใจ เป็นเสื้อ เป็นรองเท้านะ part แรกเป็นทรงผมนะครับทรงผมก็น่ารักนะไล่สีด้วยนะก็มีหน้ากระต่าย ไม่ใช่กระรอกนะกระรอกโหดอยู่นะครับ ส่วนตัวกระโปรงนะอย่างที่บอกไปว่าสวยเห็นปะเป็นกระโปรงคล้ายๆลายแบบเหมือนลายสกอตนะก็มีการแต่งนู่นแต่งนี่ด้วย อีก2ส่วนนะครับเสื้อสวยมากบอกเลยเสื้อสวยมาก เสื้อนี่เอาไปใส่กับอะไรเดี๋ยวสมมุติว่าเป็น กางเกง ยากุซ่าก็ได้ <coughs> นะเห็นไหม เสื้อตัวนี้คือมันสีมันสวยแล้วมันเอาไปใส่ได้กับ เยอะแยะมากมายนะที่น้องอยากจะใส่ ส่วนรองเท้าก็กลางๆนะครับ ช่วงนี้เสียงอาจจะไม่ค่อยมีเพิ่งเชียร์แข่งโปรลีกจบเมื่อเย็นโอ้โห มันมาก มาอัดคลิปให้วันแข่งโปรลีกจบนี่แหละ ตัวต่อมาผู้หญิงนะครับตัวนี้นะก็ อันนี้จะราคา5หิน EVO 2พิมพ์เขียวนะครับตัวดีไซน์จะคล้ายๆกันต่างกันที่สี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอรีวิวให้ดูแบบเร็วๆนะผมอันนี้จะเป็นสีม่วงอ่อนนะครับไล่มาเป็นม่วงคนละเฉดนะครับแล้วก็ รำคาญหน้าอันนี้จัง <laughs> โอ้โหน่ากลัวกว่าเดิม น่ารักอะ ที่หัวจะมีเอฟเฟกต์นิดหน่อยนะครับตัวนี้ ตัวเสื้อในนี้จะเน้นเป็นสีส้มนะส้มทั้งตัวเลยนะใครชอบสีส้มก็จัดไปสำหรับตัวนี้ ต่อมาที่ตัวผู้ชายกันบ้างดีกว่านะครับตัวผู้ชายไพรมิสนะครับอีกอันนึงก็อย่างที่บอกไปว่าก็จะเป็นสีส้มนะครับตัวนี้นี่เอฟเฟกต์ก็จะมีเหมือนกัน สี่ชิ้นเช่นเดียวกันเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็หน้ากาก นะครับ ตัวนี้จะเหมือนแบบ เป็นคล้ายๆคนงานนิดนึงนะครับชุดคนงาน เป็นคนงานขาโหด มาดูตัวแพงกันบ้างดีกว่านะครับตัวแพงก็ จะราคา7หิน EVO 3พิมพ์เขียวนะครับ7หิน EVO 3พิมพ์เขียว ว่าแต่อยู่หนใดเล่า นี่ตัวนี้ เอฟเฟกต์จะอลังการขึ้นนะตัวแพงสุดจะเป็นสีดำม่วงนะครับสำหรับผู้ชายก็4ชิ้นเช่นเดียวกันเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมนะ ให้ดูแยกส่วนให้ดู พี่บ้าวเลยใส่กางเกงตัวนี้เป็นพี่บ้าวเลย ตัวนี้ อันแรกก็หน้ากากนะครับพร้อมเอฟเฟกต์ไฟสีม่วง ส่วนที่2จะเป็นเสื้อนะครับเสื้อตัวนี้ก็สีดำนะ Run or Die นะ หนีหรือตาย รองเท้าน่ารักกว่าอีก2อันเพราะว่าตัวนี้จะแบ่งสีของ เชือกรองเท้าเป็น2สีเห็นไหมสีเขียวกับสีม่วง กางเกงตัวนี้ก็จะสวยกว่าตัวอื่นหน่อยนะครับเนื่องจากว่าน้องจะเห็นเหมือนมันมีคล้ายๆไฮไลท์ของสีม่วงๆอยู่เห็นไหม ชึบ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 เอาผิด นะ ส่วนตัวผู้หญิงนะครับมาดูตัวผู้หญิงกันบ้าง ที่นุลล่า หาก่อนนะ นุลละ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  นุลละนี่ตัวนี้นะครับ เป็นสีเขียวม่วงนะครับของผู้หญิงนะผมจะเป็นสีเขียวคล้ายๆแบบโอ้โหนีออนเลยนะครับแล้วก็ไล่มาเป็นสีม่วงตัวหน้ากากเอฟเฟกต์จะอลังการขึ้นนะครับเป็นไฟสีม่วงเช่นเดียวกัน เสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมเช่นเดียวกันนะครับ ของผู้หญิงสวยบอกกันว่าสวยนะครับให้ดู กางเกงก่อนละกันนะครับ กางเกงก็ไปใส่กับเสื้อได้เยอะแยะมากมายที่เราอยากจะใส่อะนะไอ้กระโปรงไม่ใช่กางเกงนะครับใช่ไหม อันนี้ไม่เข้า เอาเมื่อกี้แล้วกัน สมมุติว่าเป็นแรปเปอร์ นี่ ความจริงใส่กันนี้ก็ได้นะมันก็โชว์อยู่ กระโปรงมีสีดำนะครับแล้วก็มีแต่งด้วยตุ๊กตากับ ถุงมือเบสบอลสีม่วงนะที่ถุงเท้าจะคนละสีนะครับข้างหนึ่งจะเป็นสีคลิปม่วงอีกข้างหนึ่งจะเป็นสีเขียว นะฟ้าเขียว ตัวเสื้อก็อย่างที่บอกว่าสวยงามตามท้องเรื่องนะครับใครที่อยากได้เสื้อที่ไปใส่ได้เยอะๆหลายๆแนวเนี่ยเห็นปะ บอกแล้วน่ารัก อันนี้อดนะไป ใส่พวก ความจริงตัวนี้พี่ก็ชอบ เยอะแยะนะใส่ได้เยอะแยะมากมาย เห็นไหม เยอะแยะมากมาย ปีกนกอยู่ไหนปีกนก อันนี้ก็คอมเป็ดก็โอเค ปีกนก นะ เยอะนะบอกกันว่าเยอะเสื้อตัวนี้น่ารักนะครับใครที่อยากได้ก็อย่าลืมนะครับวันที่28จนถึงวันที่3นะไปเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะสำหรับชุด กระต่ายหมายฟันนะครับ จบแล้วนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook แล้วก็ YouTube เหมือนเดิมอย่าลืมนะครับติดกระดิ่งติดดาวกันด้วยนะจะได้มารู้ก่อนว่าอะไรจะเข้ามาสำหรับวันนี้ไปแล้วฝันดีบ๊ายบาย